สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ป้าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ มะละกอแขกดำค่ะ ที่ป้าปลูกไว้ค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปดู มะละกอแขกดำกันค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าเพาะ เมล็ดลงในวงล้อค่ะ แล้วทีนี้ต้นกล้าเขาขึ้นมาขึ้นดีดี ป้าก็ถอนมาปลูกเนาะถอนมาปลูกเฉยๆค่ะ ไม่ได้ลงถุงดำเลย นะคะ แล้วมันความแคะแกนเพราะว่าฝนไม่ตกค่ะ ทุกคนฝนไม่ตก แล้งแห้งแล้งมากป้าก็เอาบัวหิ้วน้ำลดค่ะลดมันก็ไม่ ชุ่มชื้นค่ะนะคะ เป็นมะละกอแขกดำ ด้วย ลูกสุกของ สวนป้าเองแล้วก็กินเนื้อแล้วก็เอาเมล็ดตากแดดไว้ เก็บไว้ใน ตู้เย็นค่ะ ไว้ช่อง ในตู้เย็นแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาโรย มาหว่านมาโรยขึ้นดีมากๆค่ะ ทุกคนขึ้นดี ป้าก็ถอนต้นกล้ามาปลูกค่ะนี่ค่ะ มาดูกัน คือป้าจะมาพูดเรื่องว่าเขาแคะแกนค่ะ แคะแกนแล้วเขาก็เตรียม จะเป็นดอกละ เป็นดอกเป็นลูกให้เราละค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คงจะเป็น แขกนวลนะคะ ต้นขาวๆ เพราะว่าเอาเมล็ดพันธุ์ ผสมกันค่ะ เรากินอันไหนเราก็เก็บไว้ค่ะ นะคะ มะละกอแขกดำ มะละกอแขกดำจะกินได้ทั้งผลสดและผล สุก สดก็คือตำส้มนะคะ เขาก็จะตำกินอร่อยค่ะเนี่ยค่ะ เตรียมเป็นดอกแล้วค่ะทุกคน นะคะ เตรียมเป็นดอกแล้ว นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อยเนี่ยค่ะ ป้าก็ชอบปลูกอะไรที่ว่ามันมันปลูกปลูกคู่สองต้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สุกก็หวานหวานปานกลางค่ะ แต่ก็ไม่หวานมากเหมือนฮอลแลนด์นะคะ คือหวานปานกลาง ลูกใหญ่ลูกสวยค่ะ ลูกใหญ่ลูกสวย มะละกอแขกดำจะลูกใหญ่ลูกสวยค่ะ ไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ และทีนี้ ปั๊มน้ำรถเอ้ยไม่ใช่หิ้วน้ำใส่บัวหิ้วรถแล้วทีนี้มา ฝนตกค่ะทุกคนฝนตกแล้วก็นี่เดินสายน้ำแบบนี้ เวลาเราปั๊มน้ำรดผลไม้ในสวนเขาก็เปิดใส่เขาก็ได้น้ำเนาะก็ดูเริ่มเขียวเริ่มงามขึ้น เริ่มเขียวเริ่มงามขึ้น กว่าเดิมค่ะ กว่าเดิมนะคะ เห็นไหมกิ่งก้านสาขาเป็นสีม่วงสวย นะคะ เดี๋ยวก็จะทำราวให้เขาด้วยค่ะทำราวกั้นแล้วก็เอาเชือกมัดหรืออะไรกันเขาโค่นเพราะว่า มันก็ปลูกปลูก ปลูกง่ายค่ะแต่ว่าดูแลยากเหมือนกันถ้าเราปลูกไม่ถูกที่นี่เป็นเชื้อราเน่า โค่นแล้วก็ ติดลูกแล้ว โค่นล้มค่ะก็คือปลูกง่ายปลูกได้ทุกที่นั่นแหละแต่ว่าเขาจะอยู่กับเราได้นานไม่นานนี่ก็อยู่ที่เรา ปลูกให้ถูกที่ค่ะปลูกให้ถูกที่และก็ดูแลให้เป็นค่ะ อันนี้ปลูกในที่สูงค่ะปลูกในที่สูงเขาก็จะไม่เป็นเชื้อราและเขาก็ จะไม่โค่น ถึงเขาจะโค่นเราก็จะทำราวแล้วก็เอาเขามัดติดราวไว้ค่ะ เนี่ยค่ะไม้ไผ่กิมซุงนะคะ ไผ่กิมซุงนี่แหละจะทำราวให้เขา ราว มีที่อิงที่มัดติดค่ะนะคะ มะละกอแขกดำที่ป้าปลูกไว้ป้าบัวปลูกไว้ค่ะนะคะเตรียมแล้วค่ะออกดอกเล็กๆละ ออกดอกเล็กๆแค่ เพราะว่าเขาแค่แกน แค่แกน เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็ได้น้ำฝนนะคะได้น้ำฝนด้วยถ้าวันไหนฝนไม่ตกเราก็ ปั๊มน้ำ ก็จะมีบ้างค่ะ ปั๊มน้ำใส่บ้างนี่ค่ะ มะละกอ แขกดำ แล้วทีนี้ป้าจะพามาดูอันนี้ป้าทดลองค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าทดลองตัดยอดดูว่า เขาจะแตกกิ่งดีไหมเนี่ยค่ะแตกกิ่งดีมากค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะแตกกิ่งดีมากเลย ป้าบัวเห็น ป้าส้มบ้านสวนเราฝัน แกแบบ มะละกอมันสูงมันสลูดแล้วมันเป็น ไม่ติดลูกค่ะแกก็ตัดยอดเลยตัดยอดแล้วก็เอาถุงปุ๋ยคลุม คลุมไว้ที่แกตัดเนาะแล้วก็ แตกกิ่งออกมา มันก็จะได้หลายกิ่งเป็นมะละกอแบบหลายกิ่งเป็นทรงพุ่มหลายกิ่งเนาะป้าบัวก็ลองทำตามดูค่ะเนี่ยค่ะโอ้ได้ผลจริงๆนะคะ ได้ผลจริงๆแต่อันนี้เป็นฟางนี่ก็คงจะไม่ได้อยู่นี่นานหรอกเพราะว่าจะเอาไปคุมดิน คุมดินปลูกผักกูดค่ะทุกคนคุมดินปลูกปลูกผักกูดเนี่ยค่ะ ฟางก้อนละยี่สิบบาทจ้างเขามาอัดค่ะ ร้อยก้อน อยู่ข้างหน้านู่นก็มีค่ะ อ่านะคะ นี่ค่ะมะละกอแขกดำที่ป้าทดลองตัดยอด แตกแขนงดีมากๆค่ะนะคะ ก็ป้าก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชม ป้าก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบัวด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ